ไว้วันเป็นคำกลอนที่สูงส่ง ลูกขอไหว้เทพไทยผู้ชาเจ้าผู้ยศสูง จะก้าวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านานแสนนานก็บ่มีไผหู มีแต่ตำนานเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ลูกมาขอกราบไหว้ องค์เจ้าให้เบิ่งแยง สิมาลำบอกแกงคารวะองค์นาโค ผู้ที่ของบาดาลเสืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนิ่นคืออินแปง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นทูปเทียนดอกไม้ใบสีแต่งงามละหง ขอให้องค์นาโคเปิดที่ทางให้งามแจ้ง
ครับ นั่งล่ำช่วงขี้โพกันแล้ว เฮ้อเฮ้อเฮ้อ สะออนขี้โพกันครับ เฮ้อเฮ้อ
เอาเด้อคันว่าโยตองโยตองใบตองอยู่แว่นลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแยงเตรียมหมากไม้คารวะบูชาเป็นใบสีผ้าคนในบ่อนำคุณคำ โอว่าบายสีกูนี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีประทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ จงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแห่งใต้ตำบาดาลขอให้ตาท่านตอนลูกหลานไทย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบลานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องหวยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม นำคำเอาคำจากวอนอ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนโยย้อนอ่อนกายม้วนเทพไทยกายเทียบแฝงกายลูกขอลำไป วายให้ผู้ฟังเรื่องต่อ
ครับมื้อนี้แดดฮ้อนครับอากาศแดดครับพี่น้อง เฮ้อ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  โอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
โอว่าบายสีกูนี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ ลงนอบน้อมตามคำองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนไทยตามบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอบอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ด
เฮ้ยีเฮ้ย
เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม นำคำเอาคำสาองค์อ่อนถวายแล้วจ้างฟ้อนจ้างฟ้อนโหย้อนฟ้อนกายมวนเรียบไทยกายทิพย์แฟนกายลูกขอรำถวายให้ปู่ฟังเรื่องต่อ
เฮ้ย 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 โอ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย
ค่ะเป็นลำ สักการะกราบไหว้นะคะองค์ปู่พญานาคทุกพระองค์ปู่อนันตนาคราชสุโขธนาคราชสุโขเรา พร้อมกับปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะคะ ค่ะปกปักรักสมรักษาลูกหลานบ้านเมืองให้อยู่สุขกินเย็น ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ลำถวายบวงสรวงขอ องค์ปู่จงประทานโชคลาภเป็นเงินเป็นทองเป็นตัวเลขตัวเบอร์ให้ลูกหลานได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงโชคเสี่ยงหมาน ค่ะจบจากก่อนนี้วอนปู่ขอหวยต่อนะคะ อย่าเฝ้าแดดเด้อปู่เอ้ย นางรำเป็นลมเด้ สาธุสาธุค่ะ แจกกระดาษบ่ได้แจกในเงินเงินจังมือจังสิแจกตีบเงินเงินตีบก็คือหยัง19 บาท
สาธุสาธุครับ
<laughs> ผู้ละสิแจกคนละ19แล้วว่ะ นางรำรอดรอเอาตีบน้ำปูโลดนะคะ ค่ะเป็นก่อนลำที่แม่ครูแต่งขึ้นมาลำสักการะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แม่ครูได้เฮ็ดได้สร้างขึ้นมาพร้อมกับ FC สายบุญทั่วโลกเนาะค่ะที่มีใจ อันเป็นกุศลอยากเฮ็ดอยากสร้างอยากร่วมบุญร่วมกุศลเนาะค่ะการทำบุญทำทานบ่ได้บีบบังคับไผนะคะให้เกิดจากจิตจากใจของเฮานะคะมันจึงจะเป็นบุญคือมื้อนี้นะคะคุณชาติชายถวายน้ำนะคะเห็นป้ายมือถืออยู่บนกาแฟแม่ครูกินมื้อละแก้วบักใหญ่ค่ะเพิ่นเหมาตลอดนะคะคุณชาติชายถวายน้ำนะคะเพิ่นมีกาแฟ มีปาท่องโก๋นะคะมีขนมปังค่ะ ค่ะทุกงวดนะคะทุกงวด ค่ะสาธุขอให้เพิ่นได้บุญได้กุศลหลายๆนะคะบุญบารมีสูงขึ้นนะคะ
ครับผม
อาบัดนี้ก็มาฟังวอนปู่ขอหวยนะคะ โอ้ยเยี่ยมเบิ่งแดดไปพูดแล้ว
โอ้
ทุกหลายเด ทุกบ่มีเสื้อผ้า
โอเคปูโอเคโอ้สุดยอดเลย
ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่
ครับเป็นผลงานเพลงนะครับว่อนปูขอหวยครับเป็นเพลงล่ำถวายครับช่วงนี้ครับก็เกิดปาฏิหาริย์เนาะครับ
กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้ให้เบิ่งแน่
ครับบดแล้วครับ
สาธุ
ครับ
สาธุเด้อ
แม่ครู่ชมว่าแดดว่าซั่นนะครับ
หัวสิมาให้ผู้บอกแก้มแกงโอ้ยแกงแกงฉลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็ เมฆมาบังให้เนาะครับเนาะ
อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งอิงนอเสา ได้นั่งอิง นอเสา
ปูเราซอยค่ะปูเราซอยขับไปทางนี้ล่ะคุณเลยใส่แดดถึง
ปูครับซอยบังแดดให้ลูกหลานแล้วครับเฮ้อ
แดดฟังคุณมีเห็นปะ
เฮ้อเออ
อภินิหาร
เปิด
แดดสว่างให้เพิ่นเบิ่งเลยแดดทั้งคุณมีทั้งนี้บ่มี
ครับทั้งคุณมีแดดนะครับเด้ออยู่หม่องล่ำบ่มีแดดครับอันทั้งคุณแดดฟ้าแกงครับ
มื้อนี้ลูกมาอธิษฐาน
ครับแต่ว่าทั้งนี้บ่มีแดดครับบัดนี้แม่งเมื่อคู่ล่ำนี่ครับ
มื้อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบันให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร
ปาฏิหาริย์ไปจังนึง ปาฏิหาริย์อีหลีครับผม หม่องทั้งนี้บ่มีแดดครับบัดนี้
เห็นใจลูกเถิดนาปูนาขอไว้วันหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี
เฮ้อเฮ้อ
มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นที
เฮ้อ เฮ้ย เฮ้ย
เศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล
เฮ้ยเฮ้ย
ขอวันท่านเทวดาทุกเรา
เฮ้ย
ขอวันท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้าให้นำคุ้มรักษาให้ลูกฟ้าคนกะโลดอดตายลูกที่ลำถวายให้ถูกหวยเข้านี้
เฮ้ย เฮ้ย
อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรอัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุข
เฮ้
ขอ
เฮ้
วอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่นเจ้ามาวอนไหวลูกแห้ง เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าพาช่วยลูกหลานอีกที
เฮ้ย เฮ้ย
จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้ยังดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้ม
เฮ้ยเฮ้ย
จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์จงโหดที่ฟ้าสั่งร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงนอนต่อพระองค์ลงนอน
เฮ้ย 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 โอ้ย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  เฮ้เฮ้
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที
เฮ้ย เฮ้ย
จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้ยังดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกที
เฮ้ย เฮ้ย
ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวอนให้บารมีเจ้าปู่
เฮ้ย เฮ้ย
ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์จงโหดที่ฟ้าสั่งร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงนอนต่อพระองค์ลงนอน
โอ้ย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  เฮ้ เฮ้ยเฮ้ย
ค่ะสายบุญของเฮากำลังเดินทางมานะคะล่ำค่ะเพิ่น จักหน่อย หาอีกก่อนนึงให้นางล่ำได้พักจักหน่อยนะคะแม่เปียกหาอีกก่อนนึงให้นางล่ำได้พักจักหน่อยนะคะแม่เปียกกำลังเสียบนะคะ เรากำลัง มาเสียบอย่างเดียวมือนี้ค่ะเสียบต้นเงิน กำลังเสียบต้นเงินพ่อหำปลาหำกำลังมานะคะ กำลังมาหอบค่ะเพราะว่าแม่ครูลำแต่เช้า มันแดดออกเนาะค่ะแต่ยังดีเด้ปูยังบังแดดให้ครึ่งนึงครึ่งนึงไปแดดอยู่พุ่นครึ่งนึงสีโฮมโฮมอยู่ดี
ครับผม ครับ
แม่นผู้ใดบ่
ครับ FC ใหม่ครับ FC ใหม่
โอ้ มึงลองถามเพิ่นเด้อบัดเนี่ยเยี่ยม
ครับ
ว่าสิไปดำหน้าบัดเพิ่นเปียกโอ้ ใส่ลุยอย่างเดียวเด้เกมาดามหวก
ครับผม
มาดามหวกกับมาดามแดง ดามหวกกับดามแดงนะคะ
โอ้โอ้
กับบัน
ติด ติดแล้วติดแล้ว
แม่เตียงนะคะพอหำเพิ่นก็เพิ่งเดินทางมาฮอดนะคะ ค่ะ
ไม่บิดบิด
เศร้าเมียจักหน่อยสิ สิบัดนี้ก็สิขอฝากก่อนล่ำนะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
ครับ
ค่ะขอฝากก่อนล่ำนะคะของแม่ครูคือเฮ็ดจังซี่นะคะเพิ่งปล่อย
ครับผม
MV ลงไปได้ อาทิตย์กว่าเนาะค่ะ ค่ะเป็นผลงานของลำเมื่อบัดนี้ติดขีดตรงแล้ว4602อย่าไปไกลเด้อนางลำเอ้ยหน้าดำเลย4602 ปล่อยเต็มทีเด้อพอหาเอ้ยหน้ารถพอหามันดำมาแล้ว ใช่อยู่ ค่ะ
ครับผม เอาอีกเพลงหนึ่ง
ค่ะ อาบัดดีค่ะสวัสดีค่ะ คือเฮ็ดจังซี่นะคะเป็นลำเดินกาฬสินธุ์ของแม่ครูนะคะค่ะบอกบุญไว้นะคะเด้อเดือนหน้าวันที่20นะคะวันที่20ตุลานะคะบุญกฐินนะคะกฐินสามัคคีที่วัดป่าบ้านมืดพบพ่อกับพี่นิดสาธิตทองจันทร์นะคะสมจิตบัวทองนะคะ
ครับผม
ค่ะนักร้องรับเชิญสองท่านนะคะ
ครับผม
ค่ะทีมงานของแม่ครูหอมหวนเทพรุ่งเรืองลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์นะคะค่ะทีมงานครบนะคะ ค่ะเอาวันนี้ค่ะมาฟังคือเฮ็ดจังสีมาเด้อนางรำเด้อ <laughs> อวนอยู่คนละหมองบัดนี้นางรำกัน <laughs> ใจเย็นใจเย็น ค่ะ ค่ะ จบจากก่อนนี้นะคะจังแห่ต้นผ้าป่านะคะ
ครับผม
แห่ต้นผ้าป่าไปนับกันแล้วก็ล่อรุ่นยอดนะคะ ว่ายอดผ้าป่าบันมืดสิได้เท่าไหร่นะคะ
พร้อมนะครับ
ค่ะ
ครับก็เป็นผลงานเพลงใหม่ของแม่ครู่ครับผม
แต่ปีกา ไอ้ขายให้นาง จนฮอดเดือนมกรา ไอ้นั้นมาบอกข่าว ว่าไอ้มีผู้สาวที่ยังรอกูมันบ่นานมือสิแต่งงาน หัวใจเอ๋ย น้องหัวใจสถานไอ้สิแต่งไว้งานดอง ผู้เศร้ามองนั่นคือเขา คิดว่าเขามีใจ ด้วย หมดแล้วความหวังบ่สมคอยทางให้อายผิด น้ำตาน้องไหลรินคงสิ้นบุญวาสนา อายเอ่ยเคยพาคิดว่าบ่ลืมสัญญาอายไปลับลากลับคืนมาให้น้องตรอมใจ เสียงเขาเอิ้นขวัญมาเด้อมาเด้อมาเด้อขวัญเอ่ยวันนี้ได้เฉลยจากคนที่บ่จริงใจ ไอ้แต่งกับเขาแล้วน้องสิอยู่จังใดตั้งมาเหยียบหัวใจทนคอยน้อยใจคิดว่าอายบ่จริง คันเจ้าสิทิ้งเป็นหยังบ่บอกเลิกลาว่าให้น้องกลับใจสาขอลาก่อนที่จะไป แต่นี่ยังให้น้องรอกับมีคนใหม่เขามาเหยียดยามใจนี่หรือผู้ชายที่ว่าหากัน
นางรำไหม
บ่สมคำเว้าครั้งเก่าที่เราคุยกันอายจะไม่แปลงผันทั้งคืนทั้งวันขอหักแต่เจ้า
นางรำข้างหลัง
แต่มามือนี้มีบ่คำว่าฮักเขาอายปล่อยให้น้องเหงา
ครับทีมสำรองนะครับ
บ่สมคำเว้าที่เราคุยกัน
พักก่อน
อายแต่งกับเขาคงสิลืมคำเว้าคำอ่อนฟ้านั้นเหมือนมัวมองเสียงฟ้าร้องของว่าอายลืมสัญญาลืมสิ้นคงบ่ได้ยินเสียงฟ้าห้องเติมเป็นสะลือสะลืมเห็นฟ้าครึมยิ่งตรอมหัวใจ เป็นหยังไอลืมคำเว้า เป็นหยังไอลืมคำเว้าไปแต่งกับเขาเขาพาขวัญป้อนไข่ท่านบ่ใจคือบ่บอกแต่กี้แต่กี้ไว้แต่กี้แต่กี้เมื่อแต่งงานน้องจะหูมือนี้มือนี้ไอ้มือนี้มือนี้เป็นหยังน้อคือมาเฮ็ดจังซี่จังซี่ไอ้จังซี่จังซี่สิไปลีแม่นอยู่ไสมันเจ็บหัวใจไม่มีวันลืมสิ้นมันมีมนทินหัวใจน้อง หัวใจ เด้น้อ
ฮึฮึฮึ
ไอ้แต่งกับเขาคงสิลืมคำเว้ากับน้องฟ้านั้นมืดมัวมองเสียงฟ้าร้องห้องว่า อย่าลืมสัญญาลืมสิ้นคงบ่ได้ยินเสียงฟ้าห้องตืมเป็นสะลือสะลืมเห็นฟ้าครึมยิ่งตรอมหัวใจ
ฮึฮึฮึ
อยากแก้เมื่อยนางรำคือหยังหูจักบ่ติ๊บมาเสียเอกเสียยิ้ม <laughs> ติ๊บมา เดี๋ยวหาติ๊บให้นางรำกันมีจักคนแปดคนแม่นบ่แม่
ครับ แม่ครูกำลังครับให้ทิปนางรำเนาะครับ
แปด แปดพระนาง
เหียนว่าเท้าน้ำยิ้มนั่นแหละว่า
งวดที่มาที่ให้เนาะครับงวดที่มา
งวดสิมา
ครับงวดที่มาที่ให้
งวดนี้ขอเป็นทุนก่อนว่าซั่นเหียน
ไอ้มิกิ มิกิ ครับเขาเป็นธุระให้ครับผม ให้ติดนางรำคามาลำถวายนะครับเพราะว่างานใดงานนั้นนะครับมื้อนี้ก็มีนางรำ8พระนางเก้ากับแม่คู่เฮาครับผม ครับ1819ครับผมก็จะเริ่มนะครับขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านครับคุณแม่ประไพคุณพ่อบุญมาหรือว่าคุณพ่อหำนะครับก็ได้เดินทางมาฮอดแล้วบ่ว่าจะเป็นคุณแม่เตียงครับมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดต้นผาป่า